จืดเนี่ย อ๋อโอเคเสียงเพลง <laughs> เสียงเพลง <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น ล้างจืดนะครับการกินเนี่ย ผมได้เขียนไว้อยู่ในบล็อกแล้วเหมือนกันว่าสามารถถอนยาสั่งได้ด้วย รู้จักไหมยาสั่งคืออะไร
ครับให้กิน อะไรแล้วก็ ตาย
เช่นบอกว่าสั่งให้กินน้ำมะพร้าวแล้วก็ตายถูกไหม
ครับ
ยาสั่งเนี่ย เขาทำได้ยังไงรู้ไหมผมไปเจอหนังสือเก่าอยู่เล่มแล้วโอ้โหดีมากแล้วผมก็มาเขียนลงในบล็อก ว่ายาสั่งเนี่ยมีวิธีการทำ ไม่ได้ยากเลยนะพวกเราก็ทำได้แต่พวกเรามีวิธีล้างพิษ นะคนที่โดนยาสั่งมาสามารถล้างพิษด้วยยาจืดครับ ได้ล้างจืดนะครับแล้วหายด้วย วิธีการก็คือเขา มันมี สมมุติว่า เรารู้อย่างสาร อย่างน้ำมะพร้าวเนี่ย เราอยากให้คนเนี้ยตายด้วยน้ำมะพร้าว เขาจะเอาน้ำมะพร้าวเนี่ย นะครับไปให้ น้ำมะพร้าวเนี่ยผสมเดี๋ยวโทษนะ ผสมกับยาพิษ เดี๋ยวนะไม่ใช่ยาพิษใช้น้ำมะพร้าวเนี่ยไปให้สัตว์ตัวหนึ่งกินเขาเรียกตัวตะกง เป็นตระกูล กิ้งก่านะครับ ไอ้ตัวตะกงเนี่ยมันก็กิน แล้วก็ให้ผสมยาพิษด้วยโทษทีให้ผสมยาพิษเข้าไปพิษอะไรก็ได้จากสัตว์จากอะไรไอ้จากพืชจากสัตว์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ แล้วก็กินร่วมกินกับน้ำมะพร้าวเข้าไปให้ตัวตะกงตัวนี้กิน ตะกงตัวนี้ก็มีเป็นเหมือนกับกิ้งก่าป่านะ แล้วมันกินเข้าไปตัวมันก็จะตายถูกไหมครับ พอตัวมันตายเสร็จเนี่ยเขาก็จะเอาตัวตะกงเนี่ย ไปสุมไปเผาให้ไหม้ แล้วก็บดเป็นผง เป็นผงละเอียดเลยนะพอเผาให้ไหม้เสร็จแล้วมันก็จะมีพิษหลงเหลืออยู่แล้วก็ไปบดเป็นผง นะครับแล้วเอาผงตัวนั้นน่ะ สมมุติว่าเราอยากให้คน คนนี้กินด้วยน้ำมะพร้าวเราก็เอาผงตัวตะกงเนี่ยไปใส่น้ำมะพร้าว แล้วไปให้คนนั้นกิน นะครับพอคนนั้นกินเสร็จแล้วเนี่ยครั้งแรกจะไม่ตาย จะไม่เป็นไร แต่ถ้าวันดีคืนดีไปกินน้ำมะพร้าวอีกครั้งหนึ่งเขาจะตายด้วยน้ำมะพร้าว โอ้แปลกไหม
ครับ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจผมไปเจอตรงนี้ขึ้นมาแล้วผมก็มาลงเขียนในบล็อกถ้าเราไปที่หน้าเว็บผมจะมีบล็อกเกี่ยวกับ ตัวยาสั่งไหนเลยแล้วก็การใช้รางจืดเข้าไปแก้ รางจืดก็ไม่เพราะฉะนั้นแก้ได้ นะโบราณใช้รากด้วยซ้ำ นะใช้รากฝนน้ำให้กิน ก็ได้ รากยิ่งแรงครับ นะถ้าใบเนี่ยก็รากแต่นี้เราใช้รากมันอาจจะไม่ต้นมันอาจจะตายแต่โบราณใช้รากครับเพราะขึ้นเยอะมาก ขึ้นตามป่าตามเขา นะแล้วเขาเป็นเถาเนี่ยเถาก็จะเหนียวมาก ทางเหนือหรือทางอีสานทางเหนือหรืออีสานเขาจะเรียกหนำแน่หนำแน่ นะฮะตัวนี้ แล้วดอกเขาก็จะมีน้ำหวานๆเวลาคนเดินนักเรียนเดินผ่านก็จะเก็บน้ำหวานๆมากิน นะเหนียวมากนะฮะใช้เถามันรัดฟืนรัดเรืออะไรต่างๆ นะครับแล้วก็ตายยากมาก นะข้อมันขึ้นตรงไหนไปโดนดินตรงไหนมันก็ขึ้น นะแตกเป็นพุ่มเป็นอะไรเลย นะก็คือโบราณ ธรรมชาติได้ฝากสิ่งตรงนี้เอาไว้ นะครับนี่ถามว่าการใช้รางจืด นะครับได้มากน้อยแค่ไหนรางจืดเนี่ยเราบอกว่ามันถอนพิษ ขณะเดียวกันมันถอนฤทธิ์ยาได้ด้วย งั้นคนไหนที่กินยาอะไรเข้าไป นะวันนั้นมีพระท่านหนึ่งท่านมารักษาท่านกินยานอนหลับอยู่แล้วผมก็พอดีเราก็ให้รางจืดไปปรากฏว่าท่านไปกินพร้อมกับยานอนหลับ ปกติท่านจะต้องกินแล้วนอนหลับปรากฏว่าโดนรางจืดไปวันนั้นท่านไม่หลับเลย นะครับเพราะว่าฤทธิ์ของยานอนหลับไม่ได้ทำ นะครับทางธนโชติเคย ทางเรียนเภสัชได้เคยเข้าไปดูเรื่องรางจืดไหม เป็นไงในข้อมูลที่เราเรียนมาเคยวิเคราะห์ไปศึกษามันเชิงลึกมั่งไหม
ในทางเภสัชเวชน่าจะไม่ค่อยมี แต่รู้แต่ว่าล้างสารพิษนะครับ
ยัง ยังไม่ได้เคยคำเข้าไปในทดลองเป็นจริงเป็นจังใช่ไหม
ยังไม่ค่อยมี
โอเค ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขกำลังส่งเสริมแล้วเพราะปรากฏว่าเขาพบว่าเขาไปเจาะเลือดเกษตรกรทั่วประเทศเราดูเนี่ยปรากฏว่าเลือดใน เลือดของเกษตรกรเนี่ยมีสารเคมีตกค้างเยอะมาก จึงเป็นเหตุให้ก่อให้เกิดมะเร็ง เดี๋ยวนี้ตายโรคมะเร็งเป็นว่าเล่นเลยถูกไหม เพราะว่าเป็นไงครับฉีดผักฉีดยาเรากินผัก
เองทั้งนั้นเลย
ใช่มีเคมีทั้งนั้นเลย นี่แหละเพราะฉะนั้นเขาเลยรณรงค์ให้ใช้รางจืดล้างครับ แต่พวกเราเองก็ควรจะล้างรางจืดนี่สามารถเอามาล้างผักล้างปลาได้ด้วยนะครับ เราสามารถเอาใบเนี่ยมาขยำขยำแล้วก็แช่น้ำใบรางจืดไว้มันก็จะช่วยล้างได้ นะครับการกินเนี่ยก็อย่างที่บอก10ปะถ้าเป็นใบเพสลาดกลางๆเนี่ย10-15 ใบตามโขกกับน้ำใส่ข้าวแล้วก็คั้นให้น้ำออกเยอะๆนะครับเข้มข้นกรอกกินเลย นะครับก็จะช่วยได้แก้ภาวะฉุกเฉินได้เลย นะครับถ้าอาการดีขึ้นเราก็ส่งโรงพยาบาลต่อก็ได้แต่ตัวนี้ช่วยได้ แม้แต่กัมม็อกโซนนะ กัมม็อกโซนนี่เป็นยาฆ่าหญ้า ใครที่ประสงค์อยากจะกินยากัมม็อกโซนฆ่าตัวตายเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่รอดเพราะมันจะเผาไหม้มากมันเข้าไปมันจะทำให้ ทางเดินอาหารเนี่ยเผาไหม้หมดเลย ถ้าแก้ทันเนี่ยใช้รางจืดครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คลองเตยเกิดคลังเคมีระเบิด ไฟไหม้ สารเคมีมันฟุ้งกระจายในอากาศเลยนะครับเพราะนั้น ช่วงนั้นก็ต้องเอารางจืดเนี่ยเข้าไปช่วยนะไปล้าง นั้นถึงบอกว่าตัวยานี้สำคัญมากอยากมีไว้ณปัจจุบันเนี่ย ใช้เป็นยาลด เบาหวานได้ด้วยที่อาจารย์ประสบการณ์แล้วก็ แล้วก็ใช้กับแล้วก็มีคนเล่าให้ฟังแล้วก็เขาพิสูจน์มาแล้ว นะหลายคนผมก็ใช้อยู่ ลดเบาหวานได้ด้วยครับขนาดถึงขั้นตาจะบอดนะ เขากินต่อเนื่อง 2-3 เดือนเขาลดลงมาได้เบาหวาน เกือบปกติเลยครับ นะครับเบาหวานนะฮะแต่ปัญหาว่าถ้าเรากินถ้าเราปกติอยู่แล้วไปกินมากๆน้ำตาลเราจะ drop เราจะตก ทำให้เราเกิดปัญหา hypoglycemia น้ำตาลในเลือดต่ำ แล้วก็ทำให้รู้สึกมึนงงวิงเวียนอ่อนเพลียได้ นั้นคือความนั้นคนที่เป็นเบาหวานถ้ากินตัวนี้ต้องคอยเช็คเลือดอย่าให้ต่ำกว่าพิกัดมากต้องค่อยๆปรับ นะฮะแต่เป็นสิ่งที่ดีลดเบาหวานได้จริงๆนะฮะ อันนี้คือประโยชน์ของเขาอีกมากมายเข้าไปดูในบล็อกของอาจารย์หรือไปค้นคว้าเรื่องรางจืดต่อ นะครับคนเอาไปใช้ได้มากมาย นะ เรามาดูตัวอย่าง รสจืดก็เป็นพวกผักต่างๆซะเยอะนะครับพวกผักกาดน้ำนะพวกผักกาดน้ำหรือเรียกอย่างว่า หญ้าเอ็นยืดนะใช่ไหมนะ ผักกาดน้ำเนี่ยเรียกอย่างว่าหญ้าเอ็นยืดมันจะมีช่อชูขึ้นมา ในโอกาสวันหลังเราไปทัศนศึกษาเราก็คงต้องไปดูกัน นะครับอันนี้รสจืดทั้งต้นเลยใช้ขับปัสสาวะแก้ช้ำรั่ว คำว่าช้ำรั่วเนี่ยมันก็เป็นโรคเกี่ยวกับทางแผนโบราณซึ่งอยู่ในเวชกรรมอยู่ในคัมภีร์มุจฉาปคันนิกา ก็หมายถึงโรคที่เกี่ยวกับสุภาพสตรีเนี่ย มีปัญหาทาง ระบบทางเพศ ซึ่งอาจจะเกิดจาก การอักเสบเช่นอาจจะถูกข่มขืนกระทำชำเรา นะการมีเพศสัมพันธ์มากเกินไป นะฮะ การในหนังสือเขาเรียกการสัมสอนทางเพศอะไรเงี้ยนะทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดิน ทางช่องคลอดแต่เนื่องจาก ทำไมมีผลกับทางเดินปัสสาวะเพราะว่า ในอวัยวะของเพศสตรีเนี่ยช่องทางช่องคลอดกับช่องปัสสาวะเนี่ยอยู่ใกล้กันมาก นะครับก็เลยทำให้ เวลาเกิดการอักเสบมักจะลุกลามถึงกัน นะเวลาปัสสาวะออกมาก็เลยรู้สึกว่ามันมีความผิดปกติด้วย นะมีฝีมีหนองมีการอักเสบปวดบวมนะครับเป็นไข้ นะอันนี้เรื่องของช้ำรั่ว นะส่วนใหญ่เราก็จะงงว่าไอ้ช้ำรั่วมันคืออะไรนึกว่าฉี่เยอะเหรอ คนนี้ช้ำรั่วอีกคนนี้ช้ำรั่วไม่ใช่นะจริงๆคำว่าช้ำรั่วเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวระบบทางเดินปัสสาวะและทางเดิน ของอวัยวะเพศของสุภาพสตรีเนื่องจากการที่ นะครับเราจะไปเรียน ละเอียดอีกทีในคัมภีร์มุจฉาปคันนิกานะครับ นะฮะ หญ้าถอดปล้องใครเคยเล่นไหม สมัยก่อนนี่เจอแล้วเราก็เด็ดนะเด็ดแล้วก็สวมไว้ มันจะสวมเข้าที่เดิมแล้วก็เราก็จะไปทายกันว่าปล้องไหนที่ถูกดึงไว้แล้ว เคยใครเคยเล่นมั่ง นะอันนี้ก็จะเป็น
เคยอาจารย์
เคยไหม
เป็นคน รุ่ รุ่นแรก
รุ่นแรกแรกรุ่น
ๆเด็กสมัยใหม่อาจจะไม่
ใช่สมัยก่อนตามชนบทเนี่ยจะมีใช่ไหมแล้วก็จะถอดแล้วก็มาทายกันเฮ้ยอันนั้นทายสิว่าอันไหนถูกถอดออกเพราะว่าเวลาถอดเสร็จแล้วมาใส่สวมเข้าไปมันจะเนียนมาก นะครับมันจะเนียนมาก ตัวนี้ก็ รสจืดนะครับขับปัสสาวะแก้มุตกิจ คำว่ามุตกิจ นะฮะจริงๆก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับสตรีเหมือนกัน นะก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับน้ำปัสสาวะ เวลาปัสสาวะออกจะมา มีสีดั่งน้ำคาวปลา นะฮะ มีสีดั่งน้ำฝังต้ม นะปวดขัดอะไรต่างๆมีการอักเสบในระบบทางเดินปัสสาวะคล้ายๆกับช้ำรั่วแต่ช้ำรั่วเนี่ยมักจะเกิดจากการที่ร่วมเพศนะครับหรือถูกกระข่มขืนกระทำชำเรา นะครับ หรือเกิดจากฝีในมดลูกเอง นะแต่ถ้ามุตกิจเนี่ยเขามอง นะมุตกิจเนี่ยเขามองที่น้ำปัสสาวะออกมาดูที่สีน้ำปัสสาวะและลักษณะของน้ำปัสสาวะมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ายาหลายตัวแก้มุตกิจนะนั้น อ้าวมีใครสอบเพลงมาอีก โอเคถามอะไรไหมสาวๆไม่เห็น ถามเลยมุตกิจเรื่องของตัวเองด้วยซ้ำ <laughs> นะมุตกิจนะครับคำว่ามุตกิจบางคนเรานึกว่า ตกขาวด้วยถูกไหม มีตกขาวด้วยของผู้หญิงใช่ไหม มันก็อาจจะใช่เพราะเวลาเกิดการอักเสบในระบบทางเดินปัสสาวะหรือช่องทางช่องคลอดแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการตกขาวมีการติดเชื้อถ้าตกขาวมากเนี่ยแสดงว่ามีการติดเชื้อด้วยซ้ำ หรือร่างกายถูกขับออกมา แต่ถ้าติดเชื้อเป็นตกเขียวนะเป็นหนองโอ้อันนั้นยิ่งแย่เลย นะครับมีกลิ่นนะฮะแต่จริงๆแล้วธรรมชาติของผู้หญิงเราเนี่ยอาจจะมีตกขาวได้ในระดับที่ไม่มากนักแต่ถ้ามากนักก็ต้องค้นหาสาเหตุและรักษานะครับ รากและตาของไม้ไผ่ป่าต้นไผ่ป่านะครับรากและตา ก็รสจืดนะครับรสจืด นะตัวนี้ก็ จริงๆตาไผ่ป่าเนี่ย นะก็เอาไปเผาแล้วก็ไปทำเผาจะรสจืดนะครับก็ไปใช้ในการ แก้ท้อง ขับลมในท้องได้ นะเพราะว่าตาไผ่เนี่ยมันจะพอเผาแล้วมันจะเป็นถ่านมันจะมีฤทธิ์เหมือนกับ charcoal activated charcoal อะธนโชตินะ ตัวนี้มันจะมีเขาบอกว่าในโมเลกุลมันจะมีรูพุนๆเยอะมันจะตัวดึง absorb สารพิษนะไปจับไว้ที่ตัวมัน แล้วก็จะถ่ายออกมาในรูป ของก้อนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็มีการเอาถ่านนะครับเป็น activated charcoal ก็คำว่า activated ก็คือมันกำลังสามารถใช้งานได้ดี เขาบอกว่ามันจะมี รูพรุนๆเยอะมากนะเป็นตัวดูดซับนั่นเอง นะครับ อย่างถ่านพวกถ่านเนี่ยเราก็ใช้ดูดพิษดูดกลิ่นได้ ใครเคยใช้ไหมครับที่ว่าเวลาในตู้เย็น มีกลิ่นอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมเราก็เอาถ่าน
ใช่
โอ้ถ่าน หรือ ตอนนั้นที่คลินิกเนี่ยที่ท่อน้ำระบายเนี่ยมันท่อน้ำทางผ่านแล้วมันก็กลิ่นขึ้นมา มีหนูมีอะไรตายไม่รู้ เสร็จแล้วโอ้ยทำไงดีก็นึกถึงถ่านได้ก็ตามถ่านแล้วก็มาวางรอบๆ แต่ต้องรดน้ำหน่อยนะรดน้ำที่ถ่านให้น้ำมันมีความชุ่มชื้นแล้วมันก็จะดูดกลิ่นมาไว้ที่ตัวมัน นะก็แก้ไขปัญหาได้ นะครับ รากต่อไส้อันนี้ก็เป็นโอ้นี้ต้นนี้ก็ไม่ค่อยเห็นกันนะเป็นไม้ต้น นะเป็นรสจืดปัสสาวะแก้ปัสสาวะพิการแก้ไต คำว่าปัสสาวะพิการเช่นปัสสาวะออกมาขัดปัสสาวะมากเกินไป ปัสสาวะมีสีผิดปกติ นะฮะกลิ่นผิดปกติเราก็เรียกรวมๆว่าปัสสาวะพิการ ซึ่งมันเป็นคำรวมนะ ซึ่งยังไม่ได้แยกรายละเอียดว่า เป็นยังไง ไตพิการก็โรคเกี่ยวกับไตก็แน่นอนทางปัสสาวะมันก็จะเชื่อมโยงถึงไตได้ นะเป็นโรคที่ไต อักเสบหรือเปล่านะครับ นะมีการอักเสบทำให้ไตทำงานหนักหรือเปล่าทำให้ทางเดินปัสสาวะผิดปกติทั้งปัสสาวะมากเกินไปขัดหรือสีผิดปกติก็ได้นะครับมันเป็นคำรวมๆตะไคร้น้ำหรือตะไคร้หางนาคไม่มีรูป
อาจารย์ยังไม่ขึ้นนะคะ ยังอยู่ที่หญ้าถอดปล้องอยู่เลย
โอ้อีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว <laughs>
แล้วครับท่าน
อีกแล้วครับท่าน <laughs> ขึ้นยัง
ยังค่ะ
ยังครับ
ต้องออกอีกแล้วต้องออกไปอีกแล้วต้องออกอีกแล้ว ต้องออกขึ้นไป ต้องออกไปใหม่เอาใหม่นะ ทำไมระบบ มาย่าง
มาแล้วครับมาแล้ว
ครับครับท่านชิดมาแล้วครับ
โอเคมาแล้วครับโอเค ทยอยกันมาต้องทำไมมันเป็นงี้ไม่รู้ต้องเซตใหม่ จานดาวน์โหลดอันนี้ผมไม่รู้ไปปิดก่อนดีกว่า ไปดาวน์โหลด ไปได้อัพโหลดไฟล์วิดีโอด้วยมันก็เลยอาจจะ ทำให้ดึงหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคครับมาครบยังครับ ฮัลโหล
ครับผมครับ
โอ้ ชิดชนกวันนี้ไม่เข้าเหรอ วิรัตเข้าไหม โอเคเหลือเหมือนเดิมนะครับ พี่สิริพรมาไหมครับ
ค่ะ
ดวงค่ะ โอเคมานะ โอเคพี่คันชิตธนโชติอ่ะ
ครับผมครับ
วาสนาไปไหนแล้วอ่ะ
หายไปนานแล้วครับ
โอ้ ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วโอเคไม่เป็นไร
กลับออสเตรเลียไปแล้วครับ
<laughs> กลับออสเตรเลีย
แซวแซวแซว
แซวแซวแซว
เพิ่งจะมา
เพิ่งจะมาจะกลับแล้ว เห็นยังเห็นหน้าจอยัง
เห็นหน้าอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับ
ไป
มาแล้วครับ
แล้วนะโอเคครับ
ไอ้น้ำ
ตะไคร้น้ำหรือตะไคร้หางนาคโอ้อาจารย์ไม่มีรูปนะฮะ มันเป็นไม่เหมือนต้นตะไคร้นะ <laughs> แต่มันยาวๆแล้วก็จะมีใบเล็กๆแทรกจะไม่เหมือนฟอร์มตะไคร้นะฮะเป็นตะไคร้หางนาคซึ่งไม่ใช่เหมือนตะไคร้ทั่วไป จะไม่มีรูปให้ดูตัวตะไคร้น้ำก็จะเป็นรสจืดขับปัสสาวะแก้ช้ำรั่วแก้กระษัยกร่อน คำว่ากระษัยกร่อนก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับ อวัยวะทางเพศของผู้ชายเหมือนกัน นะกระษัยกร่อนนะความเสื่อมของระบบทางเดินปัสสาวะของผู้ชายนะครับ นะฮะ ไว้ก็เราก็จะไปเรียนในเรื่องกระษัย รากไทรย้อยรู้จักไหม รู้จักไหมรากไทรย้อย ที่เราไปเที่ยวต้นไม้มันจะมีย้อยๆลงมา
ค่ะ
นั่นแหละไทรย้อยออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะที่มันเป็นรากอากาศนะฮะ ตัวนั้นรสจืดนะครับใช้ขับปัสสาวะได้นะครับรากไทรย้อยอยู่พิกัดอะไรครับ
รากไฟย้อย
ตีทานทิพย์
ถูกต้อง รากไทรย้อยรากราชพฤกษ์รากอะไร มะขามเทศครับนะครับก็พยายามทบทวนกันบ่อยๆเดี๋ยวเวลาเจอตรงไหนอาจารย์ก็จะถามทันทีนะครับทำให้เราได้ยินบ่อยๆ พอได้ยินบ่อยๆมันก็จะเกิดอาการเกิดการเก็ตขึ้นมารับขึ้นมาได้เหมือนไม่ต้องท่อง นะเหมือนเราเห็นได้ยินบ่อยๆแล้วก็มันก็ซึมซับไปเอง นะครับนั้นตัวยาเราคงไม่ต้องไปซีเรียสท่องหน้าดำหน้าแดง ค่อยๆใช้ค่อยๆได้ยินค่อยๆเห็นไป นะครับ อันนี้ใส่ย้อยนี่ไงนะฮะ ที่ย้อยมาอันนี้คือรากอากาศนั่นเอง นั้นเราก็ รากแตงหนูนี่ก็เป็นแตงชนิดหนึ่งซึ่งอาจจะไม่มีภาพ รากแตงหนูก็รสจืดกับปัสสาวะแก้ปัสสาวะพิการเหมือนกัน นะครับแก่นปรูหรือแก่นปลู วันนั้นเราไปเที่ยวที่ เขาหินซ้อนจำได้ไหมเห็นต้นปลูต้นปลูอ่ะ
อืม
แต่จำฟอร์มมันไม่ก็ได้ใช่ไหมที่มันอยู่ตรงลานน่ะ เรายังชี้กันเลยเนี่ยต้นปลูต้นปลูอะไร <laughs> นะครับแต่ฟอร์มมันอาจจะไม่เห็นชัดแก่นปลูนี่ก็รสจืดเหมือนกันแก้น้ำเหลืองเสียแก้พิษประดงแก้เสมหะพิการ นะครับ ครู
ประดงคือ อาจารย์ครับ
คำว่าประดงเนี่ย
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ <coughs> คำว่าประดงเนี่ยเป็นอาการผิดปกติของเลือดโลหิตซึ่งอยู่ในคัมภีร์ตักกศิลา นะฮะก็จะมักจะมีอาการไข้ร่วมกับเม็ด มีเม็ดผื่นขึ้น และเม็ดก็มีลักษณะหลากหลาย เช่นประดงแมว นะฮะ ประดง มดนะฮะพวกนี้ประดงมดประดงแมวประดงช้าง
ทราย
ประดงช้างนะมีลักษณะเป็นขึ้นเป็นเม็ดขึ้นมาด้วยร่วมกับมีไข้ นะครับ ฮะ ก็เลยเกิดเป็นก็น่าจะเป็นการติดเชื้อไวรัสกลุ่มหนึ่ง จริงๆไวรัสเนี่ยมันแตกได้หลายสายพันธุ์มากแล้วมันก็แสดงอาการออกมาหลากหลายกัน นะครับเราก็ใช้ในยา ห้ารากรักษาด้วย นะครับ
อ๋อ
ครับยาห้ารากครู รู้จักไหมต้นครูต้นครูนี้จะขึ้นทางท้ำกล่อยทางบ้านเราสมุทรสาครสงคราม นะครับ ตัวนี้ก็จริงๆแล้วเรามองฟอร์มว่าเห็นมันเป็นเหมือนต้นแต่จริงๆแล้วในหนังสือเราจัดเป็นจำพวก หญ้า ขลู่เนี่ยนะหญ้า เดี๋ยวนี้เขาใช้ใบขลู่ฮะใบอ่อนขลู่มาคั่วแล้วทำเป็นชาใบขลู่นะครับช่วยขับปัสสาวะ นะครับ อันนี้ ก็ เดี๋ยวนะมันเริ่ม